จะไปไหน
จะไปโรงเรียน
จะไปโรงเรียน
มาขึ้นรถเอ้า
เอ๊บ ไหนสวัสดีสิสวัสดีก่อน ครับ
วันนี้เปิดเทอมเมื่อแรกจะพาทุกคนไปศูนย์ เด็ก2 ขวบกว่าแล้ว ไปเบิ่งความวุ่นวายไปเบิ่งศูนย์เด็กความวุ่นวาย ไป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 เลยบอกไว้ไป
ไปไป
เออ
โอเค
แล้วเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วพี่น้องไปเบิ่ง
เปิดแนวเลย
จน บู้หมู่หลายขนาด
อีหยังคนละกุลนี่อู้
ให้แล้ว นี่ส่วนเล็กๆเนาะ ได้ยินเสียงหายแล้วพูด มันไปเล่นแล้ว
เขารถเขาเฮือนเลย
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วยองกันแล้ว ยองแล้วตอนนี้สิม่วนอยู่ตอนนี้ สิม่วนอยู่ ตอนนี้สิม่วนอยู่ ฮะ ไหนกด ม่วนปะ เออมาเมื่อแรกก็เล่นซื้อเล่นนี่แหละ อู้เขาเล่นหลายขนาดเลย มาแล้วมารับแล้วดูดูดู จิ๊บเที่ยงแล้วมารับแล้ว ว้าวโอ้ยมาเลยเลยเล่นมาเลยมาเลยเว้ย โอ้เล่นมาเลยเว้ยโอ้เหงื่อแตกพักๆเลย ปาดม่วนบ่ครับม่วนบ่
ม่วน
มาโรงเรียนม่วนบ่ โอ้
นี่นมนี่กินเบิดแล้วบ่ลูก
กินนมมา โอ้เขาให้นมมาบ่ โอ้ฮ้อนเหงื่อแตกพักๆเลยไป เลิกเที่ยงบ่
5 โมง
5 โมงไปกลับบ้าน